ครับมาเจอกองโจรอีกครั้งนะครับมาเจอหมาก สวยๆนะครับอาจารย์ โอ้อาจารย์สองพันกว่านะครับเซียนหมากเลยนะครับโอ้โห มาเจอกองโจรอาจารย์จับโจรได้ไหมโอ้อาจารย์ขึ้นมาตรฐานครับลูกนี้ อ่าเราก็ขึ้นแบบนี้โจรห้าแต้มครับชนก่อนครับ อาจารย์ทำไงโอ้อาจารย์ อาจารย์เขาเรียกอะไรนะแบบนี้สลับดอกไหมไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ว่ารูปนี้เสมอครับเล่นยังไงก็เสมอนะครับแต่ถ้าอาจารย์เดินพลาดก็ แพ้ ถ้าผมเดินพลาดก็แพ้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าโอกาสน้อยนะครับเพราะผมเดินจนแบบชำนาญแล้วทางนี้ ทางนี้ผมเดินจนชำนาญแล้วอาจารย์เออ จะพลาดก็คงยากนะครับแต่ถ้าอาจารย์เดินไม่ดี ชนครับ เข้าฮอตครับ โอ้อาจารย์ไป หลบตรงนั้นอ่าถูกต้องเลยนะครับอ่าโอเค อ่าอันนี้ก็เสมอกันไปครับอ่าไม่คิดมากครับลูกนี้เสมอกันไป ทีนี้ อ่าโอเคเสมอกันไปมาดูกระดานที่สองนะครับ สงสัยว่าโจรจะ ไม่ไม่น่าจะ work นะครับ อ่ะ มาดูกระดานที่สองกันนะครับโอ้โหอาจารย์เซียนหมากนะครับสองพันกว่านะครับ ผม ว่าจะเล่นโจรนะมันมันดูแล้วทรงไม่น่าไม่น่าเล่นนะฮะ อาจารย์ขึ้นอีปุ้มครับอ่าอาจารย์เจอ เจออีปุ้มครับมา สักครู่นะครับนี่ บางคนเนี่ยพอเจออีปุ้มปุ๊บขึ้นสองไปเจ็ดนะครับอันนั้นจะไม่ได้เปรียบนะครับ อย่างเก่งข้อเสมอนะครับ อันนี้โอกาสชนะเยอะกว่าครับโอ้โหดูครับ มา อาจารย์ขึ้นตรงนี้โอ้โหอาจารย์ขึ้นดีด้วยนะครับอือ อาจารย์ขึ้นตรงนี้สวยเลยนะครับตรงนี้นะครับคือถูกต้องเลยนะครับ มันจะเสมอนะครับ ถ้าเล่นดีนะถ้าพลาดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ บางคนนี่ขึ้นสิบห้าไปสิบเอ็ดนะฮะนึกว่าจะได้เข้าฮอตไม่นะครับลูกลอยเป็นหนึ่งลูกนะครับแล้วก็เสียเปรียบแพ้เลยนะครับแพ้ง่ายเลยถ้าสิบห้าไปสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้อาจารย์เดินถูกต้องเลยนะครับ อ่าเป็นถึงเสียงเซียนหมากก็ต้องเล่นอย่างนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับอ่าถูกต้อง โอ้มาแบบนี้นะครับ อ่ะ ผมต้องปล่อยให้เขากินนะฮะลูกนี้ เราไปไปห้ามอะไรเขาไม่ได้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งถอยนิดนึงนะครับ มาถึงตรงนี้นี่ อ่ามาถึงตรงนี้เราเราคงไปกันไปชนอะไรกับเขาไม่ได้นะครับ เนี่ยไปหนึ่งไปห้าก็คงไม่ได้เปรียบอะไรมากนะครับ เอ่อเรา กินแบบนี้ดีกว่านะครับโอกาสเรา ขึ้นฮอต ดีกว่านะครับมา ต่อไป ตรงนี้ก็เหมือนกันครับเราไปกันไปอะไรเขาไม่ได้นะครับก็ เขาอยากชนก็ชนครับ อ่า เขาอยากอะไรเอ้าเขาไม่ชนครับโอ้โห อ่าแล้วแต่เขานะครับ อ่า ตรงนี้หมากเราสวยกว่าครับ อ่า เขาไม่ เขาไม่แลกนะครับ เมื่อกี้ ตรงนี้หมากเราสวยกว่าครับ เรากำลังจะขึ้นฮอตอีกตัวนะครับ อ่า อาจารย์จะทำยังไงครับ อ่าอาจารย์เดินวนไปวนมาครับ อ่ะเราก็จะขึ้นฮอต อาจารย์ทำไง อ่า วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราเข้าไปกินสองได้นะครับ อ่า นี่ เราไปสี่ไปสิบห้าได้นะครับ เพราะเพราะว่า เพราะว่าอาจารย์เขา ออกไม่ได้นะ หรือว่าได้ ผมกะว่าจะเข้าไปกินสองแบบว่ากลัวว่าอาจารย์จะเล่นตุกติกนะ อาจารย์อาจจะมีลูกไม้เด็ดๆออกมานี่ผมไม่ได้นะครับ มันลูกได้เปรียบแล้วอย่าเราอย่าประมาทนะครับ <laughs> โอ้โอ้ไม่ต้องทำอะไรครับลูกนี้เข้าฮอตปุ๊บอาจารย์ยอมแพ้เลยนะครับ ยอมแพ้หรือว่าหมดเวลาเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจเนาะ รู้สึกว่าจะหมดเวลานะอาจารย์แต่ว่าลูกนี้คืออาจารย์เสียเปรียบหนักมากนะครับ ถ้าอาจารย์เอาไปอุดก็อุดไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ก็เป็นอีกหมากหนึ่งที่สนุกนะครับ เล่นกับอาจารย์ เซียนหมากสองพันกว่านะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ